กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ รวมทั้งท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็จัดให้ครับตามคำขอ อยากได้อยากดูปิดตาวัดหนัง เนื้อสัมฤทธิ์ ฟังนะครับ คุณสังเกตง่ายๆ ไม่ว่าองค์ไหนก็แล้วแต่ ข้างบนจะเล็กข้างล่างจะใหญ่นะครับ คำว่าข้างบนเล็กล่างใหญ่ก็เพราะว่าด้านล่างมันเป็นความกว้างของเข่า ด้านบนก็เป็นลำตัวนะครับ เศียรจะเล็กนะครับ ตัวจะใหญ่ ข้างล่างใหญ่ วัดหนังเนี่ยต้องล้วงนอก ถ้าวัดทองจะล้วงใน คำว่าล้วงนอกหมายถึงว่าแขนเนี่ยอยู่ข้างนอก ถ้าวัดทองเนี่ยแขนจะหลบอยู่ข้างในนะครับ แขนจะไม่โผล่มาแบบนี้ จะซ่อนแขนเข้าไปเพราะขัดสมาธิเพชร อันนี้ไม่มีขานะครับ วัดหนังล้วงนอก วัดทองล้วงใน สำริดเงินเนี่ยหยิบมาปั๊บ ให้คุณมองตามพื้นไว้เนี่ย ส่วนที่ลึกที่สุดจะขาว ขาวจั๊วะเลย ขาวเหมือนประหลอดเลย ส่วนนอกเนี่ยจะหม่นๆ เทาๆ ถ้าผ่านเหงื่อผ่านไคลมาจะออกดำนะครับ จะออกดำ สังเกตง่ายๆ นะ และจำอักขระเลขยันต์เนี่ย จำลายมือไว้ อันเนี้ยมันจบด้วยผิวพรรณและจบด้วยโครงสร้างของอักขระยันต์ ยันต์เนี่ยเหมือนเส้นขนมจีนเอามาม้วนแล้ววางนะครับ วางทีละตัวละตัว ตะเข็บข้างไม่มีนะครับ เพราะปั้นทีละองค์จะไม่เหมือนกันสักองค์หนึ่ง ดูนะครับ นี่ผมจะให้ดูเอกลักษณ์สำคัญสุด ถ้าผ่านการใช้มาจะไม่ค่อยเห็นแล้ว ประหลอดขาวๆ จะไปเห็นเม็ดแดงเนี่ย พวกเม็ดแดงๆ พวกนี้ขึ้นเนี่ย เขาเรียกเม็ดพริก ถ้ามีเม็ดแดงๆ พวกนี้ขึ้นนะ <coughs> เป็นสำริดข้างในเป็นผิวประหลอด <coughs> นะครับ แล้วสัมผัสมาออกเทาๆ แบบนี้ แล้วมีเม็ดพริกแดงๆ นี้ แท้ทั้งชาติ แท้ชาตินี้ยันชาติหน้า ดูโครงสร้างเห็นไหมครับ ตัวนะสไตล์เหมือนกัน หัวเล็กตัวใหญ่ เนี่ยเดี๋ยวคุณดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนะเห็นไหมเนี่ย อันนี้ขี้เบ้านะครับ คราบสกปรกนะครับ <coughs> เนื้อจะออกเทาๆ แบบนี้ คล้ายๆ ตะกั่วแต่แข็งนะ แข็งแต่เปราะนะ ตกไม่ได้ตกแตกนะ บอกก่อน ตกแตก เห็นไหมครับ ผิวประหลอดขาวๆ ตามซอกนะครับ ดูการวางมือเห็นไหม นี่วางยันต์วางมือเห็นไหมครับ นี่เม็ดแดงๆ เห็นไหม เม็ดแดงๆ ไม่มากก็น้อยนะ ต้องมีนะ ยิ่งแดงเข้มยิ่งดีเลย ออกเม็ดพริกยิ่งดีนะครับ จำโครงสร้างไว้ ถ่ายรูปแคปไว้เลย อันนี้พระแท้ร้อยตา ราคาโคตรแพง องค์หนึ่งหลายล้านนะครับ ขี้หมูขี้หมา 3-4 ล้านขึ้นนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ผ่านการใช้มาจะขมุกขมัว มีเขียวมีแดงนะครับ มีเขียวมีแดงเห็นไหมครับ นี่ เขียวนี่เขียวหยกนะครับ แล้วก็แดงนี่แดงส้มเนี่ย นี่ถ้าพระไม่ใช้ผิวประหลอดขาวแบบนี้นะครับ อันนี้ผ่านมาพอสมควร แต่ก็ยังเห็นใช่ไหม คราบสกปรกนะครับ นี่ถลอกปอกเปิกแต่เขียวอยู่ใน อันนี้ถ้าไล่ดีๆ ก็จะเจอเม็ดแดงนะ นี่เห็นไหม เม็ดแดงเห็นไหมครับ นี่ อันนี้คือเม็ดแดงเม็ดพริกนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเม็ดไหม นี่ถ้าผิวอย่างนี้แล้วมีเม็ดอย่างนี้นะครับนี่ตามซอกมีขี้เบ้าอย่างนี้นะ แท้ทั้งชาตินะครับ แท้แบบไร้ข้อกังขานี่เห็นไหมเม็ดแดงเห็นไหมเห็นไหม นะครับ มันมีโดยตัวของมันเองนะครับนี่ แท้ดูง่าย ดูมือเนี่ยยังเอาหวีเลยเห็นไหมเหมือนหวีเลย นิ้วไม่จำเป็น7 นิ้วมี8 นิ้วมี10 นิ้วมี11 นิ้วมีเพราะเขาเฉาะเอานะครับไม่ชัวร์ ไม่ใช่10 นิ้วเป๊ะนี่อันนี้มีเท่าไหร่มี7 1 2 3 4 5 6 7มี7 นิ้ว นี่อันนี้เกินละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 นิ้ว ส่วนอันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ตรงประเด็น10 นิ้วเป๊ะ แล้วมักจะมีเลข1ตามท้องอย่างนี้นะครับมือในนี่งอกลับนะครับงอแอนกลับลงไป สังเกตดูนะครับมือเชื่อมท้องจะแอนกลับลงไปนี่แอนลงไปเห็นไหม มี3 นิ้ว4 นิ้วเนี่ยแอนกลับลงไป เห็นไหมครับนี่โยหน่อยแต่ก็แอน นี่เห็นไหม จำเอกลักษณ์คร่าวๆไว้ให้สังเกตมีเม็ดแบบนี้นี่แท้ทั้งชาติแท้ไร้ข้อกังขาเบียดเบียดแน่นๆนะขละยันนะครับเนี่ยเห็นไหม แน่นทุกส่วนนะครับถ้าโปร่งโล่งก็จะมีสไตล์นี้เนี่ยเดี๋ยวนะ อันนี้อาจจะดูโล่งๆหน่อยแต่ก็แน่นนะมันไม่ถึงกับโล่ง ดูง่ายๆจำคร่าวๆดูไว้ นะครับค่อยๆพิจารณา